안녕하세요 ปึ้ง เออพูดได้แค่นี้นะคะ ประโยคเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ Pretty in Ten นะคะ แล้วก็ผู้หญิงต้องไลน์ดูทุกคนมาเจอเจอกับรายการซิมโบโบหน้าโบตาโบปากโบไปเรื่อยๆจนกว่าจะสวย ถ้าไม่สวยเราจะไม่หยุดโบวันนี้นะคะซิมโบก็กลับมาพร้อมกับลุคเกาหลี Korea อันยองนะคะ ไม่ต้องบินไกลไปถึงเกาหลี แต่เราก็จะเสกหน้าให้กลายเป็นสาวเกาหลีได้ วันนี้นะคะยิ่งมีเทคนิคการแต่งตาแบบสาวเกาหลีมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อยากจะแต่งตาให้เหมือนสาวเกาหลี แต่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการแต่งกันไป เอาไปดูกันค่ะ ราคาอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อสำอางของเกาหลีก็ได้นะ คือเราใช้เครื่องสำอางอะไรก็ได้ที่มันแบบดูแล้วมันเป็น shimmer shimmer นิดนึง ชมพูอมส้มอมทองนิดนึงนะจัดมาเลย อันดับแรกนะคะ จะมีรอยของรองพื้นเนี่ยเป็นคราบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราลงอายแชโดว์นะคะ ให้เราเช็ดคราบรองพื้นที่อยู่ตรงแบบชั้นตาของเราออกก่อนอ่ะเริ่มได้นะคะ เราจะลงสีอ่อนที่สุดให้ทั่วเปลือกตาเลย ให้เราใช้แปรงแบบแบนๆนะทาโดยการกดๆลงไปนะคะ เราได้ตาแบบขาวๆมาแล้ว ใช้ปลายพู่กันนะคะ จิ้มแล้วก็ลงข้างล่างด้วย เสร็จแล้วลงสีชมพูค่ะ คือคิดง่ายๆเหมือนมันเป็นแบบครึ่งวงกลมอะแล้วครึ่งหน้าก็สีอ่อน ครึ่งหลังก็คือสีเข้ม ใช้แบบปลายของแปรงนะคะ วาดข้างล่างด้วย ให้มันมาเชื่อมต่อกันปึ๊บปึ๊บให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ข้างนี้ด้วยนะจ๊ะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลที่เข้มหน่อยนะคะ วาดให้มันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัดเส้นสามเหลี่ยมเลย ขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์แนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกแบบปากกาเมจิกนะคะ มันจะเขียนง่าย แล้วก็เขียนได้เส้นเล็กแล้วก็บางมาก วิธีการกรีดให้บางนะคะ ถลกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดเข้าไปตรงที่มันเป็นโคนขนตาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดัดขนตากันนะคะ ขนตานะคะ ติดไหมติดนะ แต่ว่าติดแบบเบอร์ธรรมชาติสุดๆ ดัดขนตาแล้วเราก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ปัดให้มันบางๆนะคะ ยาวๆออกมา อันนี้เป็นแบบ everyday look สำหรับแบบกลางวันงานเบาๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ให้มันแบบดูเกาหลีกว่านี้ ดูแน่นกว่านี้ ดูแบบ shimmer glitter มากกว่านี้นะคะ เราก็จะไปหาพวก glitter นะคะ สีออกชมพูชมพูเนาะ แล้วเราก็เข้าไปที่เปลือกตา ตรงกลางไปถึงหางเหมือนเดิม ทาเหมือนสีชมพูอันแรกเลยค่ะที่เราทา อีกเทคนิคนึงค่ะสำหรับการแต่งตาของสาวเกาหลี นั่นก็คือการทำ dolly eye dolly eye ก็คือเหมือนแบบใต้ตาบวมช้ำอะ นั่นแหละมันคืออย่างนั้นแต่ว่าสาวเกาหลีอ่ะเขามองว่าตาดูแบ๊วดูแบบดูน่ารักขึ้น การทำ dolly eye นะคะง่ายๆเลยค่ะ คือเหมือนใต้ตาปูดขึ้นมา ตรงไหนที่เราอยากให้ปูดเราก็ใส่สีสว่างก็จะใช้เป็นเหมือนไฮไลท์อะค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็น dolly eye ของเรา พอเสร็จแล้วนะคะสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนทำเส้น dolly eye ข้างใต้นี่ค่ะ อันนี้เราต้องวาดเป็นเส้นแล้วนะ อย่าเยอะนะคะ หลังจากที่เราทำ dolly eye แล้วนะคะ เราจะต้องใช้แป้งนะคะ ทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้ไม่หลอกไม่โดดออกมานะ เห็นไหมเราก็จะมี dolly eye ใหญ่ๆเลย ไม่ต้องไปศัลยกรรมถุงใต้ตาเลยค่ะ อยู่ดีๆถุงใต้ตาก็ใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เรามาปัดแก้มกันต่อนะคะ วันนี้เราจะปัดแก้มสีส้มทับปากสีนูดนะคะ กลายเป็นสาวเกาหลี Korea อันยองเรียบร้อยนะคะ คือก็ไม่รู้ว่ายองไหมอะถ้ายองเราเมื่อยก็ยืนนะคะ อืมมุกแบบนี้ก็เล่นห้าบาทสิบบาทก็เอาเนาะเออคนเราเออสำหรับ อี พี หน้านะคะรับรองว่าเป็นเทคนิคดีมากนะคะถ้าอยากจะเป็นสาวเกาหลีหรืออยากจะแต่งหน้าโทนเกาหลีนะคะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยอย่าลืมติดตามชมนะคะดูซิมโบไปเรื่อยๆนะคะรับรองว่าเราต้องสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะสวยไปด้วยกันค่ะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย